นะครับหนึ่งวันของครอบครัวขวัญถุงเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับผมไปรีบไป รีบรีบรีบไปรีบไปรีบไป โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมตอนนี้พี่ก็เพิ่งตื่นนอนใหม่อะครับทุกคนกี่โมงแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นเวลาบ่ายโมงอะครับเออไม่รู้ว่าจะนอนเอาอะไรนักหนาเออพี่ขออนุญาตเปิดไฟก่อนแป๊บนึงอะครับนอนๆพี่ก็ตื่นมาแบบแหกขี้ตรงขี้ตามาถ่ายคลิปอะครับก็แบบว่า <coughs> คือวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำตามสัญญาน้องๆนะครับผมที่ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับผมให้พี่เนี่ยทำคลิปใช้ชีวิตหนึ่งวันของครอบครัวขวัญถุงนะครับหนึ่งวันของครอบครัวขวัญถุงเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับผมพี่ก็อยากให้ทุกคนดูว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่กับปังปอนกับนูนิดเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับคือตอนนี้นะครับผมปังปอนนะฮะยังไม่ตื่นเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะนอนกินบ้านกินเมืองอะไรนักหนาครับมันนอนดูดูมัน พี่ตื่นได้ประมาณสองรอบแล้วครับแต่พี่ปอนเนี่ยนอนตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ตื่นนะครับพี่ก็จะต้องได้ปลุกมันก็ทุกวันนะครับพี่ก็ตื่นเช้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคนคือต้องตื่นมาปลุกน้องอย่างนี้ก็แบบตอนนี้อ่ะดูทุกคนดูสภาพมัน อย่างกังอะครับคือพี่ปลุกไปรอบหนึ่งแล้วไม่ยอมตื่นตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าน้องๆก็ไม่ต้องพูดว่าพี่บอยจะไปปลุกปอนทำไมปกติก็ต้องปลุกงี้ทุกวันอยู่แล้วว่ามันนอนกับพี่ไงทุกคนพี่ก็ต้องปลุกมันเวลาถ่ายลงถ่ายคลิปนี้พี่ต้องได้ปลุกปลุกแบบทำหน้าตาแบบไม่สดชื่นแบบสลืมสลือไหมพี่ก็ไม่อยากถ่ายคลิปกับมันอะแต่พี่ปลุกมันก่อนนะวัน วันทุกคนดูเป็นอย่างนี้ครับเวลาพี่ปลุกตลอดเลยตื่นได้แล้วเฮ้ยถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอะไร
ตื่นจะได้ถ่ายคลิปลุก
ถ่ายคลิปอะไร
อาบน้ำ
ถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปอะไรปอนคลิปนี้คลิปง่ายๆเลย
คลิปอะไร
มึงไม่อ่านคอมเมนต์เลยเหรอวะเห็นไหมน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากเลยให้ทำคลิปหนึ่งวันของพวกเรา
Okay.
อ๋อรู้ละ
รู้แล้วมึงยังไม่อันนี้อีกอีห่ามึงจะทำอะไรต่อต่อไป
อาบน้ำไง
เดี๋ยวกูอาบก่อนก็ได้แต่ว่ามึงอย่านอนต่อนะเว้ยมันเสียเวลา
อืมได้
Okay.
มันเสียเวลา
ได้
เอาง่ายเลยคือวันนี้เราจะมาทำคลิปแบบติดตามชีวิตหนึ่งวันของครอบครัวขวัญถุงอะครับเออก็ตื่นมามึงทำอะไรบ้างก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวแต่งตัวทาคงทาครีมไปกินข้าวหรือไปถ่ายคลิปทำอะไรแต่ละวันก็ทำให้ทุกคนดูทุกคนเขาอยากรู้ว่าเราเป็นไงบ้างตามที่คนเห็นนะครับคือตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนก็บ่ายโมงอะทุกวันก็ตื่นประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มครับแต่ตอนนี้คือตื่นบ่ายโมงครับเพื่อมาถ่ายคลิปนี้พี่ก็ได้ปลุกมันเหมือนเดิม
อืม ใช่ อืม
ลุกโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พี่บอยขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับทุกคนแล้วเราไปดูกันว่าพี่บอยอาบน้ำแล้วพี่บอยจะทำอะไรคงต้องแบบทาคงทาครีมแต่งตัวให้หล่อๆเออน้องๆทุกคนก็จะได้ชอบขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผม
โอเคครับทุกคนพี่บอยก็ไปอาบน้ำแล้วนะครับทุกคนอืมเวลาพี่บอยอาบน้ำอะขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอะครับไม่รู้ว่าพี่บอยไปอาบน้ำหรือไปนอนในห้องน้ำอะครับพี่บอยอาบน้ำแต่ละวันพี่นอนได้เงียบสองเงียบเออโอเคครับทุกคนขณะพี่บอยอาบน้ำพี่ขอนอนต่อหน่อยละกันถ้าคนดูรักพี่อะอย่าไปบอกพี่บอยนะครับฝันดีจุ๊บ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนคือตอนนี้พี่ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนสดชื่นนะครับเออแต่พี่ก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าไอ้เหี้ยปอนเนี่ยมันนอนทำไมพี่ต้องมาปลุกอีกแล้วโอ้โห ปอน เฮ้ยกูบอกว่าไงปอนโอ้โหมึงทำงี้ได้ไงวะ
อะไรพี่ พี่อาบน้ำนาน
อาบน้ำตรงไหนแป๊บเดียวเอง
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงถึง
ไม่ถึงหรอก แป๊บเดียวเอง
ผมจับเวลาอยู่
ไปอาบน้ำไปแล้วมึงอะไป
อืม
เสียเวลารู้ไหมเนี่ย
รู้ก็พี่อาบนานเอง
ลีลาไปลีลาลีลาลีลาครับทุกคนไปรีบไป รีบรีบรีบไปรีบไปรีบไป เร็วโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ก็ต้องรอปังปอนอาบอีกอะครับเดี๋ยวพี่บอยขอตัวผมทาครีมทาแป้งนะครับผมจะได้แบบหล่อๆเหมือนคนอื่นนะครับเออก็รอตอนที่พี่แต่งตัวเสร็จแล้วก็ปังปอนแต่งตัวเสร็จนะผมแล้วไปดูกันนะครับผมต่อไปจะทำอะไรบ้างนะครับผมไปดูกัน
Okay. A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่กับปังปอนเนี่ยก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมก็ชิวๆอะครับอยู่บ้านๆก็แบบนี้ครับแล้วก็ผู้บ่าวด้วยนะครับผมชุดก็สวยอยู่นะแต่ว่าทรงผมเนี่ยไม่ให้เลย
อ้าวไม่ใช่ไง
เป็นผู้ชายแล้วน้องพี่เอ้ยอยากจะพูดก็โอเคครับแล้วก็ต่อไปอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ถ่ายคลิปแต่ว่านี้คือเรามาถ่ายคลิปแล้วใช่ไหมเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวมากินกันแต่ว่าขณะที่รอปังปอนอาบน้ำเนี่ยโอ้โหแม่งรอเป็นชั่วโมง
พูดไม่ดูตัวเองพี่อะอาบนานกว่าผมอีกผมนอนได้งีบสองงีบนู่นพี่อาบนานกว่าผม
ไม่ไหวเลยปอนมึงอ่ะบอกว่าอย่านอนอย่านอนยังนอนต่ออีกลำบากกูไปปลูกอีกโอ้โห
เอาก็พี่อาบนานเองโทษพี่
มันไม่นานหรอกคนหล่อเขาว่ากันก็ประมาณนี้อืม
อืมก็ไม่ได้ครึ่งผมอะครับ
เออขี้โม้มากโอเคก็รู้กันอยู่ว่าใคร number one น่ะปอนรู้เบ้าหน้าใส่กันก็
ก็ต้องผมอยู่แล้ว
นึกว่าพี่อมปอนใครหล่อกว่ากันเนาะ
นิดว่านิดหลอด
โอเครู้เรื่องโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่น่าจะไปซื้อข้าวก่อนนะครับผมตอนนี้ก็รออยู่นี่กับยายนะ
Okay.
โอเค
ไม่ต้องไปหรอกอายคนเขาดูนี่ของผม
เออไม่ไปหรอก
ไม่อยากให้หนูนิดอายมึงดูชุดดีไม่ดูชุดเลยใช่ไหมมึงดูไปไปอยู่กับยายเดี๋ยวพี่จะไปละโอเคครับทุกคนเราไปซื้อกับข้าวด้วยกันนะไม่มีอะไรมากนะชีวิตนี้คือบางปอนก็เล่นแต่เกมอ่ะทุกคน
<laughs> เหมือนตัวเองไม่เล่น
เล่นพี่เล่นเกมไม่เป็นหรอกครับผมก็ใครอยากเล่นด้วยก็ Free Fire นะครับผมเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกัน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็จะไปตัดผมนะครับผมเพราะว่าเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะพี่บอยก็ชอบมาตัดผมทุกวันนะครับผมเพราะว่าพี่เป็นแบบอัศวินนะครับแบบตื่นขึ้นมาผมยาวเลยครับผมพี่ก็ทุกวันเลยครับผมตัดผมทุกวันประมาณบ่ายสองบ่ายสามพี่ก็จะตัดทุกวันเลยเพราะพี่อยากอุดหนุนไงอยากช่วยคนแบบช่างตัดผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะได้แบบอะไรนะ
เปลี่ยนร้าน เปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆเหรอ
เออก็แบบเปลี่ยนร้านไปเรื่อยไงแบบอยากให้ร้านผมรวยเออร้านไหนแพงๆจัดนี่พี่ยิ่งชอบเออแล้วพี่ขอตัวไปตัดผมก่อนนะผมพี่ก็ทุกคนคือวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาอำลาทรงผมเปิดข้างลากไซของพี่อะครับน้องๆเพราะว่าน้องๆขอกันเข้ามาเยอะนะผมให้พี่บอยเนี่ยตัดผมเหมือนเดิมพี่ก็จะได้ตัดเหมือนเดิมนะครับผมก็จะได้อำลาทรงนี้แล้วแต่พี่ขอตัวไปตัดผมก่อนละครับผม
อืม เออทุกคนรอไปดูพี่บอยตัดผมว่ามันจะตัดทรงอะไรอะครับที่มันบอกว่าตัดผมทุกวันอะมันขี้โม้ทุกคนเป็นเดือนค่อยตัดกว่ามันจะปล่อยได้ตามมาตามมาครับตามมา
Okay.
โคตรหล่อครับ
เราไปดูพี่บอยกันครับว่าตัดผมแล้วจะออกมาเป็นยังไง
A few moments later.
โอเคครับทุกคนเป็นไงแปลกตาไหมดูลากใส่ของพี่หายหมดเลยอะไร
เฮ้ยพี่พี่ตัดผมทรงอะไร
ก็ลองทรงต่ำไง
ลองทรงต่ำอะไรเหมือนลองทรงกลางเลย
ช่างบอกลองทรงต่ำมึงก็ลองทรงต่ำดีว่ามึงจะเสียงทำไม
อ๋อแต่มันเหมือนกลางจริงๆนะพี่
เออมึงพูดมากทำไมวะ
มันไม่เหมือนทรงเดิมเลยอะครับอือ
มึงเป็นไงปอนมึงพูดมากทำไมวะกูเสียใจเว้ย
อย่าลองนะอย่าลอง มันมันเหมือนกลางจริงๆนะพี่กลางเป๊ะเลยแหละ
มึงอยากโดนส้นตีนกูไหม โอเคครับทุกคนเข้าเรื่องเลยกันก็ตัดผมเสร็จแล้วนะครับ
Okay.
เหมือนเด็กกระโปรงเลยครับ
เออพูดพูดดิโอเคครับผมก็ตัดผมเสร็จเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปซื้ออ่าส้มตำอยู่ร้านร้านอ่าประจำของพี่นะครับร้านนี้ครับผม นี่ครับผมร้านนี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อนะผมร้านนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปซื้อส้มตำแล้วก็ไปสับข้าวแล้วก็เราเราไปรอเจอกันที่บ้านเลยนะครับผมไปกัน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอืมก็แบบเฮ้อ มึงหัวเราะอะไรปอน
พี่ตัดทรงอะไรเนี่ย
เราส้มตำไง
ต่ำอะไร
ไม่น่าพูดให้หนูนิดเลยหนูนิดเป็นเพื่อนกันแล้วเราอะดูดิ
ใช่
เออช่างมันเถอะก็ลองมาทำคลิปติดตามชีวิตเราหนึ่งวันนะเราทำอะไรจะมาโฟกัสของผมพี่ทำไมตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วกินข้าวกันปอนแกะมีปิ้งปลาดุกด้วยนะครับผมแล้วก็ส้มตำปลาร้าบ้านๆนะครับผมส้มตำปูปลาร้าร้านนี้พี่บอกเลยสุดจัดเกาเหลาเนื้อนะครับผมนี่ปลาดุกของเราก็กินง่ายๆนะครับผมทั้งทั้งพูดทั้งน้ำลายแตกแล้วครับโอเคครับผมเราก็มากินข้าวด้วยกันนะครับผมมาเลยยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตื่นมาคำแรก แม่งโคตรอร่อย บอกว่าร้านนี้อ่ะชอบปลาดุกย่าง อืม แม่งเข้ากันสุดๆ
อืม
เป็นไงชอบส้มตำร้านนี้มากเลยปอน อืม
อืมโคตรเข้ากันเลยพี่
แบบไหนล่ะ
ปลาดุกกับส้มตำอ่ะ
เนื้อนะไม่รู้ว่าเนื้อวัวหรือเนื้อควายนะ อือหือ นุ่ม อือหือ ส้มตำโคตรชอบ
อืม
เห็นละ ต่อไปจะใช้มือไอ้กินส้มตำต้องใช้มือใช้นิ้วค่อยอร่อยเป็นยังไงบ้างอร่อยเนาะ
อร่อย อันนี้เนื้ออะไร
อืม
ตัว
พี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันนะครับผม อืม หืม โคตรได้อืม ของชอบ อืม
อืม
อืม เสียดาย อืม
ก้างปลาเพิ่ม
เนื้อเปื่อยพี่บอยโคตรชอบอะครับน้อนแต่ก่อนไม่กินเนื้อนะแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าอร่อยเนื้อเปื่อยส้มตำยั่วๆจ้า อืม เอาคำใหญ่ๆแบบนี้ อืม แต่พี่ปั้นให้
Okay.
หางปลา อืม อืม ส้มตำก็อร่อย อืม โอเคครับคุณครับพี่ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับแล้วไปดูว่าต่อไปพวกพี่จะทำอะไรกันบ้างนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพวกพี่ก็กินข้าวแล้วปกติก็กินข้าวเป็นเวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็นครับผมก็ประมาณนี้ครับกินข้าวบางวันก็กินคาบนึงบางวันก็กินสองคาบประมาณเที่ยงคืนก็กินอีกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็กินข้าวปุ๊บพี่ก็ไปทำงานพี่ก็จะไปตัดคลิปในห้องพี่นะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้เราถ่ายให้ดูว่าชีวิตหนึ่งวันพวกพี่ทำอะไรก็กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งเล่นนะครับผมนั่งเล่นแล้วก็เข้าไปในห้องเหมือนเดิมครับ ปกติก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามาก็อยู่มุมใครมุมมันนะครับพี่ก็จะมาตัดคลิปอ่ะน้องๆก็พี่ก็ทำแบบนี้ทุกวันจนพี่เบื่อแล้วครับทุกคนก็มาตัดคลิปตรงนี้ส่วนไอ้ปอนก็เล่นเกมอะไรของมันไปหนูนี่ก็ดูหนังนี้แหละ
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่
น้องๆรู้ไหมทำไมพี่แบบซึมมากเลยตอนนี้
ผมรู้นะ
รู้ว่า
ทรงผมไงครับ
รู้ได้ไง
เห็นแต่ตั้งแต่ตัดผมมาก็ทั้งเศร้า
ไว้อะไรไงเสียดายทรงผมไงมึงดูดิแม่งไอ้เหี้ยฝากไว้ถึงช่างประเทศไทยด้วยนะครับผมเวลาตัดผมนะครับผมลูกค้าสั่งแบบไหนขอให้ได้ตามใจลูกค้าหน่อยครับผมแบบลองทรงต่ำก็ลองทรงต่ำให้เขาหน่อยบอกเอาออกนิดเดียวก็ออกนิดเดียว
ถ้าต่ำอ่ะมันต้องต่ำแบบผม
ไหนแบบไหน
แบบนี้
โอ้โห ต่ำมากเลย
ของมึงมันโจรแล้วป้อนมึงอ่ะมึงแก่แล้วตอนนี้กูหน้าเด็กแล้วเออ
อืมมันเด็กกระโปรงอะครับ
ไม่เด็กกระโปรงเด็กน่ารักนิดเนาะ
ใช่
ตัดแบบนี้แล้วน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักหน้าเด็กกว่าปอนไหมดูดูดูใส่กันดิพี่กับปอนใครน่ารักกว่ากันเอาตัดทรงผมแล้ว
อืม
พี่อยู่แล้ว
พี่บอย
เออ พูดตรงนี้ก็เออมีกำลังใจขึ้นขึ้นอีกทีก็ต่อไปนะครับผมพี่บอยก็จะทำงานแล้วครับผมก็จะตัดต่อคลิปแล้วครับผมก็จะตัดต่อคลิปนี้แหละเออก็ให้ทุกคนดูชีวิตหนึ่งวันของครอบครัวขวัญถุงก็มีแค่นี้ครับนอนๆหลังจากปิดกล้องไปปุ๊บคือทำงานที่ทำงานเสร็จพี่ก็นอนตื่นมาก็เหมือนเดิมอาบน้ำทำทุกอย่างเหมือนเดิมอย่างนี้วนไปอย่างนี้แหละครับทุกคนน่าเบื่อไหม
ก็เบื่อเบื่ออยู่
โอเคผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้พี่บอยก็มาทำให้ดูแล้วนะครับผมว่าหนึ่งวันพวกพี่เนี่ยทำอะไรกันบ้างก็ทำให้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง
Okay.
ห้าหมื่น ไลค์นะครับผมแล้วไปเจอกันที่คลิปหน้านะครับผมไปกัน